เดี๋ยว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  ไม่ได้ทำมันนี่
โอเคเร็ว
เออ เอออ่ะอ่ะอ่ะ นี่นี่ ไอ้ได้นะ โหนี่มันเดือดเลยนี่
คนห้างหมดเลยมึง
เราไป เช็ดรถตะกี้นะ เอาน้ำเช็ค เช็ครถเช็คลา
ประมาณ
ฉันอยู่ในใบอ่ะ
บ้านนู่นเลยบาย
จีจน ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ โอ้ขนาด มาอยู่กัน
ข้าวก็ไม่ทำให้กิน
โอ้ขนาดมาอยู่นี่ลำบาก
ที่ลำบากต้องทำเองกล้วยต้องล้างข้าวต้องทำ
เดี๋ยวห้าพวกได้กันนั้น
ทุกวันแม่แม่ทำให้กินเอง
แต่ถึงห้าพวกไอ้ นอ
ตอนแรกก็ยินเลยว่าเออหาพวก
บายเลย
เออ
จะรู้อยู่ไปอยู่กันสองคนมันนี้
ไม่ได้ไม่ใช่รู้
การมีพัวบายมันเป็นไง
ตอนแรกคิดว่าเออบายแล้วพวก
บายแบบนี้ไหม
หาให้กินเลย
แต่ให้กินก็ไม่ทำกินเอง แจ้มจะทำเป็น
อยู่ไปอยู่ไป
บาย บายผล
เด็กๆนี่แหละ วัน ใจงานวันหมื่นวัน 5,000 2 วัน2 วัน3 วัน20,000
เออ
บายค่ะ
ซึ่งพอตอนนี้
ตอนนี้ เดือนหนึ่งแล้ว เดือนหนึ่งแล้ว หมูน้อยเออเดือนหนึ่งแล้วหมูน้อย
หมูน้อย เร็ว
อ่านกันสักพัก
หมูหน่อย
ชีวิตจะสบาย ก็ว่าถึงเพชรต้องให้เมียกลับบ้าน
ไปแต่เนี่ยหมูช่วยก็ไลค์ก็แชร์หมูหน่อยได้ขาว่าห้านทีละ หมูน้อยกับนักเข้าไปเยอะใช่ นายกเอ้ยตายแล้วนายกเอ้ย กลับมามันดีๆสักนิดกับนักเข้าไปเยอะนะลงไปต้องเติมต่างดาวลงอย่างแหม คุณ ลำบากที่ตายแล้วไม่มีกินไม่มีจ่าย บ่ร่วมเลยการก็มีทำต้องเริ่มไม่ต่างดาวมีงานทำจากกูบ้านนายกไปนี่ เสียดายคะแนน ไม่ไหว เดี๋ยวแหมมันทีตั้งเดี๋ยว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  ไม่ได้ทำมันนี่
โอเคเร็ว
เออ เออ อ่ะอ่ะอ่ะ นี่นี่ ไอ้นี่นะ โหนี่มันเดือดเลยนี่
คนห้างหมดเลยมึงอะ
เราไป เช็ดรถตะกี้นะ เอาน้ำเช็คเช็ครถเช็คละ
ประมาณ
<laughs> แต่อยู่ในใบอ่ะ
อยู่บ้านนู่นเลยบาย
ที่จน ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ โอ้ขนาด มาอยู่กัน
ข้าวก็ไม่ทำให้กิน
โอ้ขนาดมาอยู่นี่ลำบาก
อยู่นี่ลำบากต้องทำเองกล้วยจะต้องล้างข้าวต้องทำ
เดี๋ยวหาพวกได้กันนั้น
อยู่บ้านแม่แม่ทำให้กินเอง
แต่ถึงหาพวกไอ้ นอ
ตอนแรกก็ยินเลยว่าเออหาพวก
บายเลย
เออ
จะรู้อยู่ไปอยู่กันสองคนมันนี้
ไม่ได้ไม่ใช่ดู
การมีพัวบายมันเป็นไง
ตอนแรกคิดว่าเออบายแหละพวก
บายแบบนี้ไหม
หาให้กินเลย
แต่ให้กินก็ไม่ทำกินเองแจ้มจะทำเป็น
อยู่ไปอยู่ไป
บาย บายผล
เล็กๆนี่แหละ วัน ใจงานวันหมื่นวัน 5,000 2 วัน2 วัน3 วัน20,000
เออ
บายค่ะ
ซึ่งพอตอนนี้
ตอนนี้เดือนหนึ่งแล้ว เดือนหนึ่งแล้ว หมูน้อยเออเดือนหนึ่งแล้วหมูน้อย
หมูน้อย เร็ว
อ่านกันสักพัก
หมูน้อย
ชีวิตจะสบาย ก็ว่าถึงเพชรต้องให้เมียกลับบ้าน
ไปแต่เนี่ยหมูช่วยกดไลค์กดแชร์หมูน้อยได้ขาวัวห้านทีละ